กฎของความสัมพันธ์ครับ ที่ดีครับ คือ เราเนี่ยครับเป็นคนที่ทำให้อีกฝ่าย เคารพเราอยู่เสมอครับ อย่างหนึ่งอะที่พวกเราพึงตระหนักครับ คือผู้หญิงทุกคนเนี่ย ครูคมมั่นใจอะว่าคุณรักแฟน คุณอยากอยู่กับแฟนครูคมรู้ครับ คุณอยากครองรักกันไปนานๆครูคมรู้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูคมจะต้องบอกกับคุณตรงๆครับว่าคุณรักหรือคิดถึงคนอื่นเนี่ย หรือแฟน ของคุณได้ครับ ไม่แปลกครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองด้วยครับ คนเราจะตัดสินใครจากการที่ เรามองไปแล้วว่าคนคนนี้เขาดูแลตัวเองดีหรือเปล่างั้นเนี่ยเรารักใครเป็นห่วงใคร ทุ่มเทให้กับใครไม่ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า 500 ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ 4,900 บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก 4,900 ครูคมให้โปรอยู่ที่ 990 บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับ ส่งไปที่ Line แอดนะครับ